ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านเรียบร้อยเลยพี่น้อง้อนหลังบ้านเลยเนาะเหมือนี่เป็นจานเมนูสี่อไอก่บ้านใส่เนเย่มาจากเมืองลาวกะซิมามุกป่าดุกป,ปากกุดตส่ไปตองมอง้อมกะโลดเด็ดซิมาเห็ดอัวเลือดตัวเลือด sai bạc kì Bài kì Bài kì hồn huh. sốt Thế nó Nó đi tiết tạm, nó đi tiết tạm mà Rất xa sẽ cho ba bể nữa tiệm xương Xì hết mốc bả cho nó Còn đó, nơi vay xe ọ bảo thầy bạn là Mốc Con mới bằng kháu Cô có bên กวาแรกแทงมานอาโมโยมโยมบมาี้ยใ่มกป่า ใส่ไปอีกต well, wow. exactly. yeah. mm ัสิเอาเลใส่ใ่หมกีลำก่อนแล้วมีข้าวเบือกระซึ่งไข่มกเพ็ดปลาหอมหัวหอมใส่หมกไก่บนรุ่จักป่ามกป่า้องตักมาใส่กันนะครับแบ่กัน ใส่หมกนะเอาน้ำใส่กันตัวไอ้บ้าได้บ้านได้เฮ็ดหมกป่าปะนี่ใส่ไปแดงนล้วปะ่ะใส่แล้ว <laughs> น้ำป <Okay. S 2> ลาเฮ้ยเครื่องไม้ไก่หรอุ้ยสิโมสไตล์แบบ มกป่าเะไรม้องเนี่งกป่ามกป่าใส,ส่ผกซีสดออรับร้อนหอมเมนูต่อไปกระเทียเลือดตัวเลือดคีขายไปบึงพูดอ่ะเลือดแล้วก็ซิบบดแกัวเ,เลือดใส่หมูบดีติดตามสม อันนี้คืใส่น้ำอ่าแส่น้นมันหอมว่าดังดังไงดังไอ,อตูวไตูก็มีอยู่หน่อยหนึ่งแต่ก็รไรเซ่แเซ่ไว้อยู่ถ้ามันหอมนะแกเข่าขาดว่าอะไรก็ชู้รถของเสมน้นในร้อนเลย ส่รั่งไซอันตะกัวเาเออไซรับร้ะปะโอ้หอมป็นเดียยังประด้ใย่เป็นัวดีบ่ยังยังเด้สีขา chuyện này mốc bà mình oh, gạo oh. nói đó Mình ừ. bà nào nương lòng ốc này yeah. Một cây Một cây này cây à Ừ เ oh, อ้เ oh, ป hey, no. ็นันื้อหอเครื่องเทศชอบผัดผัดเค็งก็ชอบนะบ ไปจะไปุกงนี่แห้งรู้ไหมวะโอ้แห้งแห้งเลยสัตว์ก็ไปเมื่อกี้ซื้อปลยวะขึนมาแล้วเนี่ยคือรอใส่ไก่รองตับไก่มึงแปอันั้นมาต้องใส่ไข่นะมางใส่รเปล่าดุยแซบตุยต้องใส่ไข่่รยแซบมาว เด้พี่น้องชวบโอ้ใส่เนี่ยไก่หัวโซเนี่ยต้องหอมอีกหอมะลต่ออน้มาปุงปรุงใส่อย่างนี้นนะเกลือแป้งน,นวดแล้วเนี่ยเก,เกลือแป็งนวดเลยข่าด้เดื่อนน

ใส่จะได้หนึ่งมกหนึ่งเนาะโอ้ <Yeah. S 1> oh, ใส่ไข่เหลืองงามเลยเอาไข่ใส่นด้งหมดเลยใส่โอ้โตัวละมกมีสองมกที่น้องมกปา่าแล้วก็มกอันอ่้นข้างใน เ้ร่ยงใส่ในที่เพื่อนรัางใส่เลยเลใส่ซีเฮ็ดตันอัวเลือดเลยเซ่เซ<ๆ><ๆ>เรล่าจีนไว้พี่ต้องขาขเ้า อย่าไปงงวงสุดหรือว่างงงงเอาไปกินเมื่อ้ร,ร,อรก็งงมีแต่กระเพาะเพื่อชีวิตขาวเ 1 đừng nước 1 chai bốc cày 1 chai nước Đây là nồi dẻ của nhà mình Nó sẽ dùng Nồi sẽ dùng để ล่างเลยนะเน,น,นี่ยชีดองใส่เทปโอเลียดคอหมกใบไทใบตองแต่บ้านฮาวลวดหอม,มหอมใบตองสดแี่น้องใส่คอสแบบใบตองสดแต่ถ้าใต้มองลาว้าใ,ใต้ลาลาบมาม่านั่น

เพ็นโมเป็น <king French Claire> uh ่นมไปฟเป็นนะเอาม่ไ้มานเด้อปอบโติดับวเชื่อเอาเอายงม่ฮักด้วยวมีไม่ยิ้มเข่มีเอาไม่ยิ้มเกอเอาอันอันนี้มาออีกอันนึงเลยนี่เอามเอาไ

มาฮอมกป่าเไตอกตัวดพี่น้องดับล้อกครับหอมอ่ะแล้วเราตุ้ยที่จะมกซีมกว่ามีฮะมกงใสแล้วนะฮะตอนนตุ้ยว่าใส แคโมกอาบุกบววกับมันม่ใส่โอ้ใส่ไปเดียวพ้ออยางนั้นนะนี่นี่ต้อไปเมนยูโดนล่างวันบอก แรงก่านนะอะนก็งับซัน,น,น,นี่้รงแค่ซับนี่เดียนี่มุกเครื่องไหนไก่อ้หอเลยขนาดหายเืินซื้อนี่้เหรอเออสิอ้ไก่บ้านเดี๋ยวไป้องสนใจต้องไก่เนาะใหญ่เลยขัดโอ้ข,อขัดเลย

จูดเข้าไปอีกนิยนึงซับบ้องแทบพอนนิสับ,สบ,สบก่เด็ดาอสูตรบอกว่าบางแลว่าดิ